กลุ่มแม่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นของคณะทีมจากกิ่งกาชาดอำเภอหนองสองห้องนะคะ
เรียนเชิญครับ
ตลอดจนนะคะ 12 ตำบลของเราเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะ คณะของท่านแม่บ้านทางสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้องด้วยนะคะ ในผลงานเพลงขอนแก่นวันนี้ เพลงฟ้อนผูกเสี่ยว เพลงดอกคูณเสียงแคนและเพลงบุญกุ้มผู้ใหญ่อำเภอหนองสองห้องค่ะ เชิญรับฟังรับชมได้เลยค่ะ เมืองนะคะ แล้วก็ประดับนะคะธาตุดอกคูณซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นของเราค่ะ
ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 12 แห่งและ 1 เทศบาลตำบลนะครับ รวมจำนวนนางรำทั้งสิ้นน่าจะประมาณ 700 กว่าคนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอเพลงสักครู่หนึ่งครับ
บัดนี้ข้าจักย่อมือน้อมจอมธรรมองค์ประเสริฐนบนอบนิ้ว ถวายขึ้นวางเสียน มือ10 นิ้วต่างเทียนทองดวงประทีปน้อมพระไตรรัตน์แก้วตนเจ้านอพระธรรม พระธาตุขามแก่นตั้งแต่กำให้นำส่องบนเมืองคอน กราบขอพรองค์พระลาภสถิตเนา ในเมืองบ้าน ลูกหลานบอนวันไทย เจ้าปู่มเหสา ทั้งเจ้าพ่อหลักเมือง ให้หุงเฮืองอยู่เคียมฟ้า ขอสมมาคุณตนเจ้า ผู้เนาปางสางกอพระนครศรีบริรักษ์ท่านนั้นนอ ได้มาก่อแปลงบ้านแต่นั้นเขาได้อยู่ดี มาถึงกาลบัดนี้สิน้อมทรงบูชา ดวงมาลาพวงหอม อ่อนละนวยคันถ้วยฟอน
ขอนแก่นถิ่นลำแคนดินแดนดอก พุทธศาสตร์ร่มเย็น จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ ธาตุขอนแก่นและสิ่งอุดมสมกันบึงแก่นนครน้ำกองฟ้ากันทุ่งสร้างน้ำสวรรค์สร้าง ขอนแก่นซึ่งพรมแดนด้วยลำน้ำชี ลำน้ำพองอุ่นนองวารี ลำน้ำเชิญวังเวงชา ชาวบ้านก็ปลูกทอบุตรสวยร่ำรวยก้าวหน้าสถาบันการเงินล้ำหน้าเพื่อเรื่องขายค้าอุตสาหกรรม โอ้ยโอ้ละหนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนอุ่นใจหมอลำนุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจี่ลาบต้มส้มตำมีเสียงฮักห่วงใยมีหวานใจเคียงคู่อยู่นาน ขอนแก่นแก่นบุรินทร์แดนดินแสนดีสิงอีสานงามอุ่นน้ำใจดีมีวินัยเทิดไทยคุณธรรม ตกหน้าสงกรานต์ดอกคูณบานเรื่องเลืองกันคำเพลงหมอแคนเขาก็หมอลำม่วนใจล้ำเมืองแดนดอกคู โอ้ยโอ้ละหนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่น ฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจี่ลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพง มีสาวแก้มแดงรอคู่อยู่นาน ขอนแก่นแก่นนคร นวลแก่นสารศิลป์อีสานงามคือรามโบราณ ชาวบ้านใจดีมีคุณธรรม ดอกคูณเหลืองบานยามหน้าสงกรานต์เป็นสีแห่งธรรม ม่วนเสียงแคนเขาคอหมอลำ อยู่คูณคำคู่แดนอีสาน โอ้ยโอ้ละหนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่น ฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจี่ลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพง มีสาวแก้มแดงรอคู่อยู่นาน ขอนแก่นแก่นนคร นวลแก่นสารศิลป์อีสานงามคือรามโบราณ ชาวบ้านใจดีมีคุณธรรม ดอกคูณเหลืองบานยามหน้าสงกรานต์เป็นสีแห่งธรรม ม่วนเสียงแคนเขาคอหมอลำ อยู่คูณคำคู่แดนอีสาน